Good morning, good morning, good morning. Good morning, Captain. Man's crazy. <laughs> <laughs> Man's crazy. Live at 6, uh, at 7. Mm. Man's crazy, man. 9 30. Oh, man. I'm going to go to the bumper. I'm going to go to the I'm I'm going to เอามาแต่ไอ้นี่เอามาแต่ยาดมดังๆอ๋อยาดมดังๆังเฮ้ยเฮ้ยมัมีคนเข้าด้วยวะเตือนเหมือนไงเฮ้ยฮะไอ้ชมมันเข้าเตือนเหมือนไงน้องน้องมันมีนมันน้องขาดเลยวันเป็นอนเก่งขาดก็ขาดเพราะว่า

เกือบละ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 ไม่ใช่เลยผมเคยผมกัดหลอดองไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแค่อยู่ก็ติดได้อยู่ดีก็ติดได้เลยอ่ะแก้มไปขยันไลฟ์ไลฟ์ตอนเจ็ดโมงเฮ้ยโอยผมมันดังขนาด เจอกันที่บุรีรัมย์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิที่ไหนวะนะที่ไหนนะกรุงเทพนะเจอกันที่กรุงเทพนะใช่ <laughs> <laughs> สระบุรีเจอกันที่สระบุรีนะครับ <laughs> พุ่งข่มนะครับพี่อาร์ม W C นะครับดังรัตชัยนะครับแล้วก็เชนน่าซิเจกำลัง going to นะครับ on the way to สระบุรีนะครับ กำลังกำลัง going to <c ười> ชอบมันเป็นเวอร์ช่องไหนวะเพื่อมันคือแบบ ing บวก ing อ่ะ continuous plus continuous jesus ดูผมวะคุณเป็นคุณเป็นสตาร์เกอร์ผมนี่ฮะเป็นเจมส์เป็นเจมส์ครับคุณควบเยปิดปิดแสงกันป uh? ิดเสียงกันทำไมันด uh? ีเลยะนะ เด็ดเด็ดเด็อันนี้อันนี้อันนี้ What เฮ้ยเท่อะแป๊บนึงนะอันนี้อันนี้ Yes It is me when I woke up คือผมตอนเชาผมตื่นช้าแล้วแม่บอกว่าให้ผมไปแปรงฟันแปรงยังไะแปรงแล้วด้วยซึ่งระบบปัะสาทของผมด้านขวานั้นยังไม่ทำงานผมยังไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นแปด อินเตอร์เฟนเยอะนะครับเพราะว่าเวลาน่าจะไทม์โซนใช่ไหม Good morning darling Morning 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 c o l n a s Let's go โอ้ยเพื่อนยังมีแบบยังมีรอยนิวเลยดูดิมีรอยแบบลายเชมส์โอ้โหเนี่ยเออเออเออเนี่ววิตามินทุกวันนะไม่ใช่วิตามินมีคิดชิดอ๋อชิดยาชิดยาชิดยาไม่งั้นไม่งั้นฉันไม่ได้ไปแล้ว ใช่แล้วแมนสกูทัวร์ก็สกูทัวร์ก็คือ no bye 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 ไม่ต้องทัวร์แล้วแมนอีเธอคิดว่าฉันเป็นเป็นวัดแล้วฉันจะหายได้ภายในหนึ่งวันยังไงตอนนี้อันนี้นี่นี่กูจะติดปะฮะคุยจะติดปะไม่ติดไม่ติดเฮ้ยเราฉีดยาแล้วอ๋อฉีดยาแล้วผมฉีดยาแล้วติดติด ดูอะไรครับไม่บอกหรอกนะอันเนี้ยใช่ใช่นั้นบอกที่เป็นอะไรนะที่เป็นพาทิดะอะไรนะอะไรนะพาธิดะพาทิดะพาธิด์อะไรฮะอะไรคือพาทิด์นั่นไงที่แบบซันหยอกหยอกหยอกไปไม่บอกหรอกไม่บอกไม่บอกหรอกแต่ว่าผมหอมอยู่แล้วนี เราเออเราก็คือปล่อยปล่อยสามมันมันก็คือย so ังหอมอยู่เงี้ยเออโอ้ยเราไม่เคยปล่อยเราต้องสระแบบสระทุกวันเนี่ยแต่ทุกวันแต่สระทุกวันเชิญขอดเนี่ยเชิญขอดเชิญขอดเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดเชิญขอเออเชิญขอได้ดิเชิญขอได้ดิเชิญขอดเนี่ยเชิญกันเลยฮ่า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 ่เราล่าสุดเราต้องมาไลฟ์สดตอนหกโมงเช้าแล้วก็มาดูมาโชว์ ก็มาโชว์คนโชว์คนมาโชว์โชว์คนใน school tour นะครับผมไอ้นี่เป็นครั้งแรกนะเว้ยเที่ยอันนี้เราได้ไปสกู o o l tour มันคือมันเคยดูมันมันมันคือมันคือครั้งแรกเลยเพราะว่าเราสกู o o ลนเจอร์เราก็ไปเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราเราวิเคราะห์การเรียนใช่ไหวิเคราะห์การเรียน เคยแบบเคยดูก่อนเข้าเจมทำไมวะเข้าเจมเจมอะไรวะเนี่ยบลบอกเลยอหรออ่ะอะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะคือเคยดูตอนแบบก่อนเข้าเจมว่าเออไปแบบทัวร์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตอนลังจาที่แบบเปิดปับเปิดโควิดมาอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยได้ไปเปิดโควิดเลยอืะมึงเปิดโควิดเลยว่ะสมัยตอวมีเด็กนี่แหละเออเปิดโควิดเนี่ยอ๋อแล้วทำไมวะเราเด็กนี่แหละ เอาจริงว่าไปไปสองชั่วโมงนะไปประมาณสองสองาชั่วโมงอะมืนแน่เนี่ยมืนแน่มึนมแน่ผมผมเมาครับเมารถเมารถเออโกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเช้าเช้าให้แค่ฉันเล่นอะไรวะฮะเดี๋ยวกูพูเดีเดี๋ยวกูเป็นคนส่งนะ กูพู้ดีแต่กูเป็นคนส่งหมวกเออคำๆนะครับทุกอย่างเพื่อการบันเทิงทั้งนั้นเลยไม่จริงอะไรทำไมไม่มีจริงอะไรอะไรอะไรไม่จริงไม่จริงอะไรไม่จริงอะไรไม่จริงไหอะไรไม่จริงการบันเทิงไม่จริงไม่มีการบันเทิงเอาแอบบันเทิงมันไม่ไม่บันเทิงบันเทิงอะไรตอนเช้ามันไม่ตลกเหรอพนไม่ตลกไม่นะถ้าเกิดตลกแบบคนคนขับต้องขับให้ อ๋อเหอใอ้ขับให้ผมหน่อยไม่ผมไม่ได้คนขับอย่างไงฮะเออผมไม่ได้คนขับคือคนขับต้องขับจังหวะวะองี้ยคุณขับนะคือคนขับเขาก็ต้องโฟกัสเกี่กันขับรถต่อโฟกัสอะไรรถติดคือพี่อัมจะเกิดพี่อัมขับไหมพี่อัมพี่อัมนิ่งมากพี่อมนิ่งจริงโขมึงก็เจ็ดโมง้ไม่พี่แต่พี่อ้มเจ็ดโมงครึ่งางวันใส่ฟังถ้าผมลองชมพี่อัมเลยสามสองพี่อัมือพี่อามเท่เกินนะผมพี่อซ้ม so p r f แม t a ออันนี้คืเขายังไม่ได้ยินเลย Perfect Man นี่แท้จริงลองลองปวยแบบบ่วยแบบเบ้อเบ้อแบบแล้เนี้ยพี่คครับพี่อ้แค่ Perfect Man นี่ก็คือแบบใครจะได้ยศนี้ไปคือมึงพอแบบมึงอวยเยอะๆเลยสำหรับฮันดาพี่อ้ําแล้วพอพี่อ้ําบอกปูฟังออกมึงก็แบบบอกว่าตอพี่มันเดินทางนานแบะพีแบบถ่าแบบมีเงี้ยนะสามสองหนึ่งแอคชั่นพี่อ้หล่อเลยนะครับพี่อ้ําเท่คืยพี่อ้าโคตรเท่ Perfect Man เฮ้ยยังไลฟ์อยู่อีกเหรอเรื่เฮ้ยอีกนานมากพี่อีกนานมากกว่าเลยกว่าจะอะไรครับกว่าจะถึงกว่าจะถึงสระบุรีอีกนานมากพี่แปดชั่วโมงโอ้เกินน่าขึ้นบินดีกว่าเฮ้ยยังไลฟ์อยู่อีกเหรอยังไลฟ์อยู่อีกเหรอนี่นึกว่าอันนอันนี้นึกว่าอัดวิดีโอเนี่ย นั่นแหละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในยามเช้าของพวกเราครับซึ่งก็จะมีผู้โดยสารอีกสามคน,นอยู่ข้างล่างนะสวัสดีครับเป็น The Gold ด a d i o แล้วอ,เ,อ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 เดี๋ยวเดินทางไปสระบ,บุรีแล้วนะผมกเ็เจอกันนะครับบายบายนะ b าย e ายบายบายครับสวัสดีครับ